ตอนที่หนึ่ง เสียงร้องแห่งความเจ็บปวด เสียงหวีดหวิวของลมพัดลอดผ่านใบไม้ดังเป็นระยะ ความมืดคืบคลานปกคลุมป่าทึบกลางหุบเขา มีเพียงแสงจันทร์เสี้ยว ที่ลอดผ่านช่องว่างของกิ่งไม้ ราวกับตาของนักล่าที่กำลังจ้องมองเหยื่อ ไกลออกไป เสียงจักจั่นเรไรยังขับขลานคลอไปกับเสียงน้ำไหลของลำห้วยเล็กๆทว่า คืนนี้ป่ากลับเงียบผิดปกติ มีเพียงเงาทะมึนของต้นไม้ใหญ่ และสายหมอกจางๆที่ลอยต่ำปกคลุมผืนดิน ณ บริเวณลานดินกลางป่า เสียงฝีเท้าหนักๆกระทบพื้นเป็นจังหวะ พร้อมกับเสียงโซ่เหล็กที่ลากไปมากับพื้นหิน ชายกลุ่มหนึ่งในชุดพรานป่าสวมเสื้อผ้าเก่าและมอมแมม พวกเขาถือไฟฉาย ดาบ พร้า และปืนลูกซองอยู่ในมือ ดวงตาของแต่ละคนเต็มไปด้วยความกระหายโลภ ไอ้พรายนั่นต้องอยู่แถวนี้แน่ เสียงของชายวัยกลางคนรูปร่างกำยำดังขึ้น เขาคือ พรานด่วน หัวหน้าคณะล่าช้างเถื่อน ผู้มีใบหน้าเหี้ยมเกรียมและดวงตาแข็งกร้าว ใช่พรานด่วน ลูกน้องคนหนึ่งตอบ เมื่อเช้าไอ้ตัวลูกน้องมันบอกว่าเห็นรอยเท้าช้างหนุ่ม ไม่ใหญ่เกินไปแต่ก็กำลังเหมาะ ถ้าเราล่าได้นะ ตัวเนี้ยงากำลังขึ้นพอดี เอาไปขายได้เงินดีแน่ พรานด่วนพยักหน้า ดวงตาฉายแววพึงพอใจ พวกพรานอีกสามสี่คนหัวเราะเบาๆ พวกมันไม่ได้สนใจว่าการฆ่าช้างเพื่อเอางานั้นผิดกฎหมาย สิ่งเดียวที่พวกมันคิดถึงคือเงินก้อนโตจากงาช้างและหนังสัตว์ที่พวกพ่อค้าจากในเมืองพร้อมจะจ่าย กระจายกำลัง พรานด่วนออกคำสั่ง มันคงไม่ไปไหนไกลหรอก แถวนี้มีรอยขี้สด แสดงว่ามันเพิ่งผ่านไปไม่เกินสองชั่วโมง ท่ามกลางเงามืดของป่า พรายหนุ่มตัวหนึ่งกำลังเดินหน้าอย่างระแวดระวัง มันยังไม่ใช่ช้างเต็มวัย ขนาดลำตัวของมันแม้จะใหญ่โต แต่ก็ยังไม่เท่าช้างเถื่อนตัวผู้ที่ครองฝูง งาของมันเพิ่งเริ่มงอกขึ้นเป็นหน่อเล็กๆ ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความฉลาดและระแวงภัย มันเดินมาตามสัญชาตญาณ ใกล้ลำห้วยที่ใช้ดื่มน้ำเป็นประจำ แต่แล้วจมูกยาวของมันก็ฟุดฟิตได้กลิ่นบางอย่างที่ผิดแปลกไป กลิ่นมนุษย์ มันหยุดกึก ยกงวงขึ้นสูง ดวงตาเล็กรีลง มันเคยเห็นมนุษย์มาก่อน แต่ส่วนใหญ่เป็นเพียงชาวบ้านที่ผ่านเข้ามาในป่า โดยไม่ทำอันตรายอะไร ทว่ากลิ่นของมนุษย์กลุ่มนี้ ทำให้มันรู้สึกถึงอันตรายอย่างประหลาด พรึบ เสียงหวีดร้องของนกกลางคืนดังขึ้น ทำให้มันชะงัก หัวใจเริ่มเต้นเร็วขึ้นตามสัญชาตญาณของสัตว์ป่า ที่กำลังรับรู้ถึงภัยคุกคาม ทันใดนั้น ปัง เสียงปืนดังสนั่น เสียงป่ารอบข้างแตกตื่น นกหลายตัวบินกระเจิง มันรู้สึกถึงแรงกระแทกมหาศาลเข้าที่ต้นขา ขาข้างหนึ่งของมันทรุดลงทันที พร้อมกับเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด ยิงโดนแล้วเว้ย เสียงตะโกนดังขึ้น พวกพรานโผล่ออกมาจากเงามืดของป่า พวกมันกรูกันเข้ามา พร้อมอาวุธในมือ พรายหนุ่มพยายามใช้พละกำลังที่เหลืออยู่ ประคองร่างของตัวเองให้ยืนขึ้น ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและความกลัว มันพยายามจะหนี แต่โซ่เหล็กที่พวกพรานเหวี่ยงออกไป พันขารั้งมันไว้ ดึงมันไว้ อย่าให้มันหนีไปได้ พรายหนุ่มร้องเสียงหลง ร่างของมันถูกกระชากจากหลายทิศทาง เสียงโซ่กระทบกันดังก้อง สัตว์ป่ารอบข้างวิ่งหนีจากเสียงอึกทึก แต่ไม่มีใครช่วยมันได้ ปัง เสียงปืนอีกนัดดังขึ้น คราวนี้กระสุนฝังเข้าที่หัวไหล่ของมัน เลือดไหลเป็นสายอาบข้างลำตัว มันเจ็บปวดจนแทบยืนไม่อยู่ หายใจแรงจนไหล่กระเพื่อม แต่มันยังไม่ยอมล้มลง มันยังไม่อยากตาย พรานด่วนเดินเข้ามาใกล้ ใช้ดาบพร้าฟาดเข้าที่งวงของมัน ยอมยอมซะเถอะไอ้พราย ถ้าแกตายดีๆจะไม่เจ็บมาก เขาพูดเสียงเย็นชา พรายหนุ่มจ้องหน้ามนุษย์ตรงหน้า ดวงตาของมันเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความเครียดแค้น เสียงสายฟ้าฟาดก้อง ท้องฟ้าคืบคลานไปด้วยเมฆดำ ลมแรงพัดผ่านราวกับป่ากำลังร่ำไห้ พวกพรานเตรียมตัวจะลงมือเชือดมัน ทว่าในเสี้ยววินาทีนั้น พรายหนุ่มตัดสินใจบางอย่าง มันจะไม่ตายง่ายๆ ด้วยแรงเฮือกสุดท้าย มันพุ่งพรวดเข้ากระแทกพรานที่ยืนใกล้สุด ร่างของชายคนนั้นกระเด็นไปกระแทกต้นไม้ เสียงกระดูกหักดังลั่น ก่อนที่ร่างนั้นจะร่วงลงแน่นิ่ง เวรแล้ว มันสู้กลับ พรายหนุ่มลากขาอันเจ็บปวด วิ่งพรวดฝ่าความมืดเข้าไปในป่าลึก เสียงตะโกนไล่หลังดังระงม แต่พวกมันไล่ตามไม่ทัน เลือดของมันหยดเป็นทาง มันเจ็บปวดจนแทบยืนไม่ไหว แต่ความเจ็บนั้นไม่ได้มีแค่ทางกาย ความอาฆาตก่อตัวขึ้นในจิตใจของมัน พวกมนุษย์ทำร้ายมัน พวกเขาทำให้มันเจ็บปวด และมันจะไม่มีวันลืม พรายหนุ่มหายลับไปในความมืดของป่าลึก และจากคืนนั้นเป็นต้นมา ตำนานของพรายอาฆาตก็ถือกำเนิดขึ้น ตอนที่สอง หลบหนีสู่ป่าลึก ความมืดยังคงปกคลุมผืนป่า เสียงลมหวีดหวิวลอดผ่านกิ่งไม้สูงต่ำราวกับเสียงกระซิบของวิญญาณในรัตติกาล หมอกจางๆลอยอ้อยอิ่งเหนือพื้นดิน บดบังเส้นทางที่ทอดยาวไปในความลึกของพงไพร ภายใต้เงามืดของต้นไม้ใหญ่ เงาตะคุ่มของร่างสัตว์มหึมาเคลื่อนตัวไปอย่างเชื่องช้า พลายหนุ่มลากขาของมันไปข้างหน้า ทุกก้าวที่ย่างเดินเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแผลจากกระสุนปืนยังคงฉีกขาด เลือดสดๆไหลอาบเป็นทางตามแนวที่มันผ่าน เสียงหายใจหนักหน่วงของมันดังเป็นจังหวะ บ่งบอกถึงความเหนื่อยล้าและความเจ็บปวดที่กัดกินร่างกาย ต้องไปต่อ ต้องหนีให้พ้นจากพวกนั้น สัญชาตญาณบอกให้มันต้องหลบลึกเข้าไปในป่าที่ซึ่งพวกมนุษย์ไม่อาจตามหาได้ แต่ทุกก้าวที่เดินไปข้างหน้า ความทรมานก็ยิ่งทวีคูณ ขาข้างที่ถูกกระสุนทะลุเริ่มหมดแรงแผลที่ไหล่ยังคงปวดแปลบไม่หยุด แม้แต่การยกงวงขึ้นสูดอากาศยังยากลำบาก ดวงตาของมันเริ่มพร่ามัว ความเจ็บปวดกำลังดึงสติของมันให้เลือนรางลงแต่ มันยังไปต่อ เสียงน้ำไหลดังแว่วอยู่ข้างหน้า กลิ่นของความชื้นทำให้มันรู้ว่า มีลำธารอยู่ไม่ไกลนัก หากไปถึงที่นั่นมันอาจพอมีโอกาสล้างแผลหรือนอนพักให้พอมีแรงขึ้นอีกนิด พลายหนุ่มกัดฟัน ลากขาตัวเองไปตามแนวป่าทึบ ต้นไม้ใหญ่ขึ้นเบียดเสียดบดบังแสงจันทร์จนแทบมองอะไรไม่เห็น มันใช้ปลายงวงคลำทางเดินผ่านต้นไทรเก่าแก่ที่รากหยั่งลงดินเป็นแนวยาว ก่อนจะเห็นเงาสะท้อนของน้ำที่ส่องแสงระยิบระยับจากแสงจันทร์ มันเดินเข้าไปอย่างช้าๆหยุดที่ริมลำธารก่อนจะย่อขาหน้าลงช้าๆดื่มน้ำด้วยความอ่อนล้าสายน้ำเย็นไหลลงสู่ลำคอ มันรู้สึกถึงความชุ่มชื่นที่ช่วยประคองสติไม่ให้ดับวูบ แต่น้ำเพียงเท่านั้นไม่อาจชะล้างความเจ็บแค้นในหัวใจของมันได้ ในห้วงสำนึกภาพเหตุการณ์เมื่อตะกี้ยังคงแจ่มชัด เสียงปืนที่ดังสนั่นเสียงโซ่เหล็กที่รัดแน่นเข้ากับขา เสียงหัวเราะเย้ยหยันของมนุษย์ที่ไม่มีความเมตตา ความเกลียดชังมนุษย์พวกนั้นค่อยๆก่อตัวขึ้น สายลมเริ่มพัดแรงขึ้น ยอดไม้ไหวโอนเอ็นตามแรงลม เสียงสัตว์กลางคืนเริ่มร้องระงมไปทั่วป่า แต่พลายหนุ่มไม่ได้หวาดกลัวมันเลย สิ่งที่มันกลัวมีเพียงสิ่งเดียวคือการถูกมนุษย์พบเจออีกครั้ง มันต้องหลบให้ลึกกว่านี้ หลังจากพักดื่มน้ำอยู่ครู่หนึ่ง มันพยายามใช้ลำตัวถูไถกับโขดหินเพื่อลดอาการแสบของบาดแผล จากนั้นมันเดินโซซัดโซเซออกจากลำธารมุ่งหน้าสู่ป่าทึบอีกครั้ง เส้นทางเบื้องหน้ามืดสนิท ต้นไม้สูงใหญ่เบียดเสียดกันแน่นหนา เถาวัลย์ห้อยระโยงระยาง เหมือนอ้อมแขนของป่า ที่พยายามปกป้องมัน มันพาตัวเองเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ แม้ขาจะอ่อนแรง จนแทบก้าวต่อไม่ไหว แต่ที่ไหนสักแห่งในป่าแห่งนี้ ต้องมีที่ที่มันจะสามารถพักได้ ภายในป่าลึกที่ห่างไกลจากเส้นทางของมนุษย์ มีโพรงหินขนาดใหญ่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางกอไผ่สูง พลายหนุ่มเดินไปถึงบริเวณนั้น มันใช้ปลายงวงผลักกอไผ่ให้แหวกออก ก่อนจะค่อยๆแทรกตัวเข้าไปภายในโพรง ที่นี่มืดและเงียบสงัด ไม่มีเสียงของมนุษย์ ไม่มีเสียงของพวกพรานที่ไล่ล่ามันอีกต่อไป มันทรุดตัวลงอย่างช้าๆ พิงลำตัวเข้ากับก้อนหินใหญ่ ก่อนจะปล่อยลมหายใจหนักๆออกมา ดวงตาของมันจ้องมองออกไปในความมืด สติของมันเริ่มพร่าเลือนจากความเหนื่อยล้า แต่ในความเงียบสงัดของป่า มีเพียงสิ่งเดียวที่ยังคงก้องอยู่ในใจของมัน มนุษย์พวกนั้นจะต้องชดใช้ ตอนที่สาม ความลับของป่าต้องห้าม ความมืดดำของรัตติกาลค่อยๆจางลง เมื่อแสงแรกของอรุณรุ่งเริ่มสาดกระทบปลายยอดไม้สูงในป่าลึก ละอองหมอกหนายังคงลอยอ้อยอิ่งอยู่เหนือพื้นดิน เสียงนกป่าขับขานยามเช้าผสานไปกับเสียงน้ำหยดจากใบไม้ที่ยังเปียกชื้นจากสายหมอก ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่า เสียงลมหายใจหนักๆดังลอดออกมาจากโพรงหินเล็ก พลายหนุ่มนอนนิ่งอยู่ที่มุมหนึ่งของโพรงหิน แผลจากกระสุนปืนยังคงสด เลือดที่ไหลออกมาเมื่อคืนจับตัวเป็นคราบแห้ง แต่ความปวดร้าวยังคงแล่นไปทั่วร่าง มันพยายามจะขยับ แต่ขาหลังยังอ่อนแรงเกินกว่าจะยืนขึ้นได้ สายตาของมันกวาดมองไปรอบๆภายในโพรงหินแห่งนี้ ดูเหมือนจะไม่ใช่ที่พักของสัตว์ตัวใดมาก่อน มีเพียงพื้นดินแห้งๆกับรากไม้ที่ชอนไชไปตามซอกหิน บรรยากาศภายในเงียบสนิทราวกับถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ที่นี่คือที่ไหน มันจำไม่ได้ว่าตัวเองเดินลึกเข้ามาถึงป่าช่วงไหน เพียงแค่รู้ว่ามันพาตัวเองหนีเข้ามาจนมาถึงที่นี่ แต่สัญชาตญาณของมันบอกว่าป่าแห่งนี้ไม่ใช่ป่าธรรมดา เสียงน้ำหยดดังขึ้นจากมุมหนึ่งของโพรงหิน พลายหนุ่มพยายามยันตัวขึ้นมองตามเสียงนั้นไป ภายในสุดของโพรงหินมีแอ่งน้ำใสราวกระจกสะท้อนแสงแดดยามเช้า น้ำในแอ่งนั้นดูแปลกกว่าน้ำในลำธารทั่วไป มันใสบริสุทธิ์และเปล่งประกายอ่อนๆราวกับมีแสงเรืองรอง พลายหนุ่มกระหายน้ำมันค่อยๆลากตัวไปใกล้ใช้งวงจุ่มลงไปในน้ำเย็นจัดแล้วตวัดขึ้นดื่มเข้าไป ทันทีที่น้ำไหลผ่านลำคอ พลายหนุ่มรู้สึกถึงบางอย่าง ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง ความเจ็บปวดจากแผลที่เคยทรมานมันค่อยๆทุเลาลง มันรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกปลุกให้ตื่นขึ้นจากบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในน้ำใสนั้น ดวงตาของมันเบิกกว้างขึ้น มันรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เริ่มไหลเวียนอยู่ในร่าง หลังจากดื่มน้ำจากแอ่งหินนั้นพลายหนุ่มค่อยๆรู้สึกว่าพละกำลังของมันกลับคืนมา มันทดลองขยับขาหลังที่บาดเจ็บและพบว่าความเจ็บปวดที่เคยร้าวลึกลดลงอย่างเห็นได้ชัด แม้แผลยังคงอยู่แต่ความอ่อนล้าที่เคยมีเหมือนถูกชะล้างออกไป มันเหลือบมองน้ำในแอ่งหินอีกครั้งดวงตาของมันสะท้อนความสงสัยและตื่นตะลึง นี่คือน้ำอะไร มันไม่ใช่น้ำธรรมดาแน่ๆแต่มันไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร สัญชาตญาณดิบของสัตว์ป่า บอกให้มันเชื่อในสิ่งที่มันสัมผัสได้ แม้มันจะไม่เข้าใจแต่มันรู้ว่าที่นี่มีบางอย่างที่ต่างออกไป ป่านี้อาจมีพลังบางอย่างที่มนุษย์ไม่เคยรู้จัก เสียงกรอบแกรบของใบไม้ดังขึ้นจากนอกโพรง พลายหนุ่มสะดุ้ง มันรีบชะเง้อมองออกไปข้างนอก ดวงตาคอยสอดส่องหาสิ่งผิดปกติ เงาดำบางอย่างเคลื่อนตัวไปในพงไพร มันไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่พรานที่ตามล่ามัน แต่มันรู้ว่ามันกำลังถูกบางสิ่งเฝ้ามอง ในป่านี้มีอะไรบางอย่างอยู่กับมัน ลมที่พัดผ่านใบไม้เหมือนมีเสียงกระซิบ เสียงนั้นเบา ราวกับเสียงของต้นไม้ที่พูดคุยกันเอง หรืออาจเป็นเสียงของวิญญาณโบราณที่สถิตอยู่ในป่าต้องห้ามแห่งนี้ พลายหนุ่มยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเดินออกจากโพรงหิน มันก้าวออกไปเผชิญหน้ากับป่าลึกลับที่ยังคงซ่อนเร้นความลับบางอย่าง วันนี้มันอาจจะรอดตายแต่สิ่งที่รออยู่ข้างหน้า อาจเปลี่ยนชีวิตของมันไป ตลอดกาล ตอนที่สี่ เงาที่หายไป เวลาผ่านไปหลายวัน นับตั้งแต่คืนที่เสียงร้องโหยหวนของพรายหนุ่มดังก้องไปทั่วผืนป่า หลังจากคืนนั้น มันหายไป ไม่มีใครพบเห็น ไม่มีร่องรอยของมัน แม้แต่เงา ที่หมู่บ้านชายป่า ทุกอย่างดำเนินไปตามปกติ ผู้คนกลับมาใช้ชีวิตเช่นเดิม ร้านค้าริมทางเปิดขายของเช้าเย็น เสียงเด็กๆวิ่งเล่นกันอย่างร่าเริงใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ลานกว้างของหมู่บ้าน เหมือนไม่เคยมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้น แม้กระทั่งพรานกลุ่มนั้น พวกเขาเองก็เริ่มลืมเลือน พรานด่วนหัวหน้ากลุ่มพรานที่เคยนำพวกคนไปล่าพลายหนุ่ม ยังคงออกล่าสัตว์เหมือนเช่นเคย ค่ำคืนที่มันร้องเสียงกึกก้องเป็นเพียงเสียงสุดท้ายที่เขาได้ยินจากมัน หลังจากนั้นไม่มีใครพบร่องรอยของมันอีก มันคงตายไปแล้วล่ะ พรานด่วนเอ่ยขึ้นอย่างมั่นใจ ขณะนั่งสูบบุหรี่ใต้ถุนเรือน เสียงพ่นควันดังลอดออกมาจากปากของชายวัยกลางคน ดวงตาคมเข้มจ้องมองออกไปยังแนวป่าที่ทอดตัวอยู่เบื้องหน้า ไม่มีรอยเลือดไม่มีซากมันไม่มีอะไรเลย ลูกน้องคนหนึ่งพูดขึ้นพลางกอดอกสีหน้าดูเคร่งเครียด ก็ดีแล้วพรานด่วนตอบจะได้ไม่ต้องมีตัวปัญหา แต่ถึงแม้จะพูดเช่นนั้น หัวใจของเขายังรู้สึกวูบไหวอยู่ลึกๆมันแปลกเกินไป ปกติแล้วหากช้างได้รับบาดเจ็บสาหัสขนาดนั้นไม่นานมันจะต้องล้มลงและพรานทุกคนก็จะตามรอยพบซากของมัน แต่นี่ไม่มีอะไรเลยเงียบสนิทจนผิดปกติ เงียบเกินไป ไม่ใช่แค่หมู่บ้านที่ดูเหมือนจะลืมเรื่องของพรายหนุ่มไป แต่ป่าก็ดูเปลี่ยนไปเช่นกัน พรานหลายคนที่ออกล่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดแปลก สัตว์ป่าไม่ค่อยออกมาให้เห็นเหมือนแต่ก่อน ลิงที่เคยส่งเสียงเจ้ยแจ้วตามต้นไม้กลับเงียบหาย ฝูงนกที่มักบินโฉบเหนือยอดไม้ดูเหมือนจะลดจำนวนลง และที่แปลกที่สุด ไม่มีเสียงของช้างป่าอีกเลย ป่ามันดูเงียบๆไปไหมพี่ ลูกน้องของพรานด่วนเอ่ยขึ้นขณะพวกเขาเดินลาดตระเวนตามเส้นทางที่เคยพบร่องรอยสัตว์ ใช่ พรานด่วนตอบเสียงเรียบแม้เขาจะพยายามทำเป็นไม่สนใจ แต่ลึกๆแล้วเขารับรู้ได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติ เมื่อก่อนป่าแถบนี้เต็มไปด้วยเสียงเสียงใบไม้ไหวเสียงสัตว์ร้องเสียงแมลงกลางคืนแต่เดี๋ยวนี้กลับมีเพียงความเงียบ ความเงียบที่แปลกประหลาดจนน่าขนลุก หรือว่าช้างมันจะกลับมา ลูกน้องอีกคนพูดขึ้นเบาๆ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวาดระแวง พรานด่วนหันขวับไปมอง อย่าพูดให้มันมากนัก เขากระชากเสียงก่อนจะก้าวเดินต่อ ถึงแม้เขาจะบอกปัดไปเช่นนั้นแต่ในใจของเขาก็ยังไม่อาจสลัดความรู้สึกประหลาดนี้ออกไปได้ ในค่ำคืนนั้น หมู่บ้านยังคงเงียบสงบ ลมหนาวพัดโชยผ่านเรือนแต่ละหลัง ไฟจากตะเกียงส่องแสงริบหรี่ ราวกับเป็นประกายเล็กๆที่ต้านทานความมืดอันลึกลับของรัตติกาล แต่ในป่าลึก บางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว เงาดำใหญ่โตเลื่อนผ่านแนวไม้สูง ร่างของมันสูงตระหง่านใต้แสงจันทร์ รอยแผลเป็นที่ยังคงเหลืออยู่บนผิวหนาของมันสะท้อนแสงสีซีด พลายหนุ่มยังไม่ตาย มันกลับมา เงาของมันเคลื่อนไปอย่างไร้เสียง งวงใหญ่ยกขึ้นสูดอากาศ ดวงตาแดงก่ำจับจ้องไปยังทิศทางของหมู่บ้าน ความทรงจำในคืนนั้นยังคงฝังลึกในหัวใจของมัน มันไม่ลืม ไม่เคยลืม และมันรู้ดีว่า คืนแห่งการล้างแค้นของมันใกล้เข้ามาแล้ว ตอนที่ห้า คืนเดือนมืด ค่ำคืนของเดือนมืดมาเยือนอีกครั้ง ท้องฟ้าปราศจากแสงจันทร์ มีเพียงดวงดาวที่กระจัดกระจายอยู่ห่างไกล ราวกับเกรงกลัวความมืดที่แผ่ปกคลุมไปทั่วป่า หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมป่าเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมหวิวที่พัดผ่านยอดไม้ เสียงแมลงกลางคืนที่เคยเซ็งแซ่กลับลดน้อยลงอย่างผิดปกติ อากาศเย็นผิดแผกจากทุกคืนที่ผ่านมา ลมหนาวที่พัดผ่านมา กลับแฝงไว้ด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น มันเป็นความรู้สึกหน่วงหนัก ความอึดอัดที่ไม่อาจบรรยาย เด็กเล็กที่เคยนอนหลับสนิทเริ่มพลิกตัวไปมาด้วยความไม่สบายใจ บางคนถึงกับละเมอร้องไห้ออกมาโดยไม่มีสาเหตุ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคยชินกับบรรยากาศของป่าเริ่มรับรู้ถึงสิ่งที่ผิดแปลกไป ป่ามันเงียบเกินไป คำพูดสั้นๆจากยายเทียน หญิงชราที่อาศัยอยู่ปลายหมู่บ้าน ทำให้ใครหลายคนในหมู่บ้านเริ่มขนลุก ที่กระท่อมของพรานด่วน ค่ำคืนนี้เงียบกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เขานั่งอยู่ใต้ถุนเรือน สูบบุหรี่พลางมองออกไปยังแนวป่าที่ทอดยาวสุดสายตา ดวงตาคมเข้มจับจ้องไปยังความมืดเบื้องหน้า เขาสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง ตั้งแต่กลับมาจากการล่าครั้งล่าสุด เขารู้สึกแปลกๆอยู่ตลอดเวลา มันเป็นความรู้สึกคล้ายกับมีใครสักคน หรือบางสิ่งคอยจับตามองเขาอยู่จากเงามืด ลมหนาวพัดผ่านต้นไม้ เสียงใบไม้แห้งปลิวไหวไปตามแรงลม แต่ทว่า ไม่มีเสียงสัตว์ป่า ไม่มีเสียงจิ้งหรีด ไม่มีเสียงนกกลางคืน มันเงียบสนิทจนผิดปกติ พรานด่วนหรี่ตาลง มองลึกเข้าไปในป่า เขาเคยใช้ชีวิตอยู่กับป่ามาทั้งชีวิต แต่คืนนี้เขากลับรู้สึกว่า ป่ากำลังปิดกั้นอะไรบางอย่างจากสายตาของเขา มันกำลังซ่อนอะไรอยู่ในนั้น ที่กลางหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนเริ่มออกมาคุยกันถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น ทำไมคืนนี้มันเงียบแบบนี้วะ ชายคนหนึ่งกระซิบถามเพื่อนบ้านที่ยืนอยู่ข้างๆ ไม่รู้ว่ะ แต่ข้าไม่ชอบเลย มันเหมือนกับว่ามีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น เฮ้ย อย่าพูดให้มันน่ากลัวนักสิวะ อีกคนแทรกขึ้น แม้ในใจเขาเองก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ยายเทียนเดินออกมาจากกระท่อมเล็กๆของตัวเอง เธอใช้ไม้เท้าค้ำยันตัวเอง ก่อนจะมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เดือนมืด เธอพึมพำเบาๆ ยายว่าอะไรนะ ชายคนหนึ่งหันไปถาม คืนนี้มันเป็นคืนเดือนมืด น้ำเสียงของยายเทียนแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น แล้วมันหมายความว่ายังไง หญิงชราหันมามองพวกเขาช้าๆ ก่อนจะพูดด้วยเสียงที่เยือกเย็น หมายความว่า คืนนี้จะไม่มีสิ่งใด ปกป้องพวกเอ็งจากความมืดอีกต่อไป คำพูดของยายเทียนทำให้ทุกคนเงียบกริบ หัวใจของพวกเขาเริ่มเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ในขณะที่หมู่บ้านกำลังถูกปกคลุมด้วยความหวาดกลัว บางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในป่าลึก เงาดำใหญ่โตก้าวเดินไปอย่างเงียบเชียบ งวงขนาดมหึมาสูดดมอากาศ ดวงตาสีแดงฉานจับจ้องไปยังหมู่บ้านที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล พรายหนุ่มยืนอยู่ใต้เงาไม้ใหญ่ มันมองดูแสงไฟจากตะเกียงที่ยังคงส่องสว่างอยู่ในหมู่บ้าน แต่ในดวงตาของมันไม่ได้สะท้อนแสงแห่งความสงบสุขอีกต่อไป มันสะท้อนเพียงความอาฆาต กลิ่นเลือดของมันเองยังคงติดอยู่ในอากาศ ความเจ็บปวดจากแผลเป็นยังคงหลอกหลอนอยู่ทุกคืน แต่คืนนี้มันไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป คืนนี้มันคือผู้ล่า ที่หมู่บ้าน ลมพัดแรงขึ้น จนเปลวไฟของตะเกียงสั่นไหว เงาของต้นไม้โยกเอ็นไปมาตามแรงลม ราวกับพวกมันกำลังกระซิบเตือนบางสิ่งแก่ชาวบ้าน พรานด่วนที่ยังคงนั่งอยู่ใต้ถุนเรือน ขยับตัวขึ้นยืน เขามองไปยังป่าที่ตอนนี้ดูมืดมิดยิ่งกว่าเดิม รู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น โดยไม่มีสาเหตุ เขาหยิบปืนขึ้นมาถือแน่น แม้ไม่รู้ว่าเขากำลังเตรียมรับมือกับอะไร ทันใดนั้น เสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นจากแนวป่า เสียงนั้นหนักแน่นและก้องกังวาน ราวกับมีบางสิ่งที่ใหญ่โตเคลื่อนผ่าน พรานด่วนหันขวับไปมอง ความมืดยังคงปกคลุมทุกสิ่ง แต่ในความมืดนั้นเอง มีเงาดำมหึมาเคลื่อนตัวอยู่ หัวใจของพรานด่วนกระตุกวูบ เขารู้แล้วว่ามันคืออะไร พรายหนุ่มกลับมาแล้ว และคืนนี้จะไม่มีใครรอดพ้นจากเงื้อมมือของมัน